จับตามองให้ดีฮะมีคนพยายามทำมูเตลูกับประเทศนี้ นะครับกับสถาบันนี้ นะครับเพื่อทำให้ประเทศนั้นล่มจมมากกว่าเดิม พระวัดไหนก็ตาม นะครับที่กำลังฟังผมอยู่นะ จงรู้ไว้ว่า ท่านกำลังตกเป็นเหยื่อ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งปรากฏว่ามีการประกาศราชกิจจานุเบกษาประกาศถอดยศ นะครับลดยศนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระ ทั้งหมด นะครับแปดสิบเอ็ดรูป นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น จู่ๆก็มีพิธี นะครับ ห้าศาสนารวมใจ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ้างว่าเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็ทำบางอย่างแปลกๆ
จากประเด็นเรื่องสีกากอล์ฟที่ทำเอาพระชั้นผู้ใหญ่ต้องสึกไปนับสิบรูปแล้วเนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์จำนวนสี่รูป และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวนเจ็ดสิบเจ็ดรูป รวมทั้งหมดแปดสิบเอ็ดรูป ตามประกาศพระบรมราชโองการจำนวนสองฉบับ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น บัดนี้ทรงมีพระราชดำริว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับพระภิกษุ ซึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณสารูป และพระราชาคณะกระทำผิดพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนได้รับผลกระทบต่อจิตใจเป็นอย่างยิ่ง จึงประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ สิบห้ากรกฎาคม
สมณศักดิ์เป็นของพระราชทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาตามคุณสมบัติทั้งความรู้ความสามารถ ความสามารถในการบริหารการปกครองคณะสงฆ์โดยที่จะมีการรวบรวมสิ่งเหล่านี้เสนอกันไปเป็นขั้นๆตั้งแต่ระดับเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคไปจนถึงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวบรวมรายชื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมณศักดิ์นั้นๆ
ถ้าพูดให้สรุปก็คือสมณศักดิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้มาจากการพระราชทานถูกไหม
ใช่แต่ก็ต้องพิจารณาจากความรู้ความสามารถคุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์ด้วย
เราเคยได้ยินคำว่าการถูกถอดสมณศักดิ์นั่นแสดงว่าสมณศักดิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระราชทานให้แล้วสามารถเรียกคืนได้ทีนี้สาเหตุที่ทำให้พระรูปนั้นถูกถอดสมณศักดิ์เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
การจะถูกถอดออกจากสมณศักดิ์เนี่ย เป็นเพราะว่าพระสงฆ์บางองค์อาจจะเคยมีคุณงามความดีจนได้สมณศักดิ์ แต่ต่อมาได้ทำผิดล่วงเกินพระวินัยหรือไม่เชื่อฟังคำบังคับบัญชาของพระสงฆ์ที่เป็นชั้นผู้ใหญ่กว่า ก็อาจจะมีเหตุให้เป็นความผิดจนถูกถอดถอนสมณศักดิ์ได้ซึ่งถ้าความผิดใหญ่โตมากก็อาจจะถูกสึกด้วยเหมือนกันก็คือโดนทั้งสองกระทง โดยการถอดถอนสมณศักดิ์จะทำได้ก็ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดถอนสมณศักดิ์ด้วย
ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เวลา เก้าโมงสามสิบเก้า นาที ท่าน เจ้าคุณพระเทพ วัชรสิทธิเมธี ซึ่งท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดท่าหลวง และเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ท่านได้ขอลาสิกขา เป็นที่เรียบร้อย ณ วัดตากฟ้าพระอารามหลวง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีพระสงฆ์เป็นสักขีพยาน ในการนี้ ท่านทั้งหลาย ท่าน เจ้าคุณพระเทพ วัชรสิทธิเมธีจะได้กล่าวอะไร กับท่านสาธุชน ขอเรียนเชิญ
<coughs> ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของข้าพเจ้า ที่เคยล่วงเกินประมาทพลัดพลั้ง ต่อท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าก็ดีและหลังก็ดีและหลังก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรด อโหสิกรรม ให้กับให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ถือโกรธโทษเคืองใครถือว่าเป็นไปตาม วาระกรรมของข้าพเจ้าจึงขอ อโหสิกรรม แก่ทุกท่านและก็ขอให้ทุกท่านนั้น ยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเลยเถิด
สาธุ
<laughs>
สแกนสแกนด้วย ระวังระวัง
ผู้หญิงที่ ที่ ทำการที่กรรโชกทรัพย์อันเนี้ยเราได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่า เบื้องต้นเนี่ย นะครับเขาเรียกรับ เรียกร้องทรัพย์สินจากเจ้าคุณอาจเนี่ย นะครับ มีความสัมพันธ์กันประมาณเดือน พฤษภา หกเจ็ดนะครับ มีความสัมพันธ์กันมาแล้วก็ห่างกันไปแต่ปรากฏว่า มาอ้างว่า มีลูกเกิดกับเจ้าคุณอาจ ขอค่าเลี้ยงดู จำนวนเจ็ดล้านสองแสนบาทก็คือเดือนละ สามหมื่นนะครับรวมยี่สิบปีเจ็ดล้านสองซึ่งเจ้าคุณอาจเนี่ยก็ไม่ไม่มีเงินที่จะจ่ายนะครับเพราะว่าก็ เหมือนออกห่าง ตีตัวออกห่างแล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติแล้ว เราจึงมองว่าผู้หญิงคนนี้ เป็น สืบเนื่องต่อไปนะครับเราได้ ตรวจค้นเรื่อง เส้นทางการเงิน นะก็พบว่ามีเส้นทางการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับอีกหลายวัดมากมาย นะครับนะครับ ก็เป็นการ ปฏิบัติการต่อก็คือการเข้าบุกตรวจค้นเพื่อเอา เครื่องเครื่องมือ โทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กหรือเอกสารอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเพราะเรามองว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติแล้วนะครับเราเห็นเส้นเงินที่ผ่านเนี่ยจำนวนมาก นะครับก็เลยเป็นการที่เราตรวจสอบย้อนหลัง ก็ หลังจากยึดโทรศัพท์มาเราได้ดูข้อมูลย้อนหลังแล้วก็ ใช้เครื่องดูดข้อมูลออกมา เราพบว่ามีพระ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จำนวนมาก นะครับ แต่ในจำนวนมากนะ ก็มีคลิปหลายคลิปหรือก๊อปไลน์หลายอันที่เรามองว่า เขาทำเพื่อ เขาทำเพื่อ กรรโชกทรัพย์แบล็กเมย์ ด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือเราเราถือว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะครับบุคคลอันตรายที่เราต้อง จับกุมให้ได้โดยเร็วแต่ด้วยพยานหลักฐานที่เราทำเนี่ยก็ เราเร่งรัดที่สุดแล้วนะครับจนมาถึงวันนี้มีการจับกุม นะครับ พระที่ทยอยสึกกันไปจำนวนมากเนี่ย นะครับท่านก็รู้ตัวว่าท่านเนี่ยกระทำผิดวินัย นะครับต้องต้องบอกกับ สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนพวกเราเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะ มาทำลาย สถาบันพุทธศาสนาของเรา แต่ละแต่ถ้าเราไม่ทำหรือเราไม่หยุดยั้งกระบวนการนี้ มันจะยิ่งก่อความเสียหาย แก่สถาบันพุทธศาสนาของเราเพราะฉะนั้น วันนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นและที่ รัฐบาล รวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผบตบผบตรนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ นะครับ เราเรานำเรียนเลยว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่กระทำความผิด ผิดวินัย หรือผิดทางอาญา จะไม่มีข้อยกเว้น นะครับ เราจะ สืบสวน นะครับพระทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวจะมีท่านผบนะครับตลเนี่ยท่านจะนัดประชุมในวันพุธพฤหัสที่จะถึง เวลา สิบสามจุดศูนย์ น.
โหนกระแสวันนี้ สั่นสะเทือนต่อศีลธรรมมากโอ้ล่าสุดเห็นพระราชกิจจานุเบกษานะคะในหลวงก็ ทรงมีพระราชดำรินะคะไม่สถาปนาแล้วก็ไม่พระราชทานสมณศักดิ์พระแปดสิบกว่ารูปที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้สรุปคือปีนี้ก็ไม่ตั้งแล้วก็ไม่เลื่อนนะคะเพราะว่า ข่าวพระ ข่าวพระ ทำให้พุทธศาสนิกชน เสื่อมเสียศรัทธานะคะแล้วก็ทบต่อจิตใจในหลวงท่านก็เลยไม่ทรงตั้งเลยดีมากเลยค่ะ นะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ นะ ทรงพระปรีชามาก ทรงพระปรีชาญาณมากดีแล้วที่ไม่ทรงตั้ง นะคะแล้วก็พระสมณศักดิ์ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆเลยดิฉันบอกเลย ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆไม่งั้นมันก็ห่วงกันแต่เรื่องพวกนี้แหละ ห่วงกันแต่อยากจะได้ตั้งได้เลื่อนกัน นะแล้วเราเรา เรามีพระเจ้าคุณพระที่มีสมณศักดิ์แต่เป็นพระที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะแล้วก็ไปให้ในหลวงทรงคมทรงกราบไม่ดีเลยค่ะนะคัดสรรพระดีๆไม่ต้องมีเยอะถ้าไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ดีกว่าตั้งแล้วเอาพระไม่ดีไปให้ในหลวงท่านทรงคมทรงกราบ นะคะ เออดีแล้วดิฉันเห็นด้วยเลย นะนานๆตั้งที นานๆตั้งทีพระมันจะได้ไม่ต้องมาเอาดีกันทางด้านนี้ไงเพราะว่าในจำนวนพระที่ตั้งแปดสิบกว่ารูปแบบมีอลัชชีปนไปด้วยนะคะรู้ไหมถ้าไม่มีเคสเนี่ย วัดเอ่อกัลยาเนี่ยวัดกัลยาณมิตรเนี่ยจะเป็นพระราช จะได้ขึ้นเป็นพระราช จากพระอะไรอ่ะ พระปริยัติธาดาอะไรอะไรนะสมณศักดิ์เก่าอ่ะ มีโผรายชื่อด้วยนะมีโผอยู่ในรายชื่อที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นราชด้วยอยู่หนึ่งรูป เนี่ยแล้วพระไม่ดีแบบเนี้ยอลัชชีแบบเนี้ยสมีแบบเนี้ย นะ เอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไง นะเอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไงไม่ได้ค่ะ เราต้องคัดกรองพระให้ดีดูศีลาจารวัตรให้ดี เออ นะคะดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วดิฉันแบบยกมือท่วมหัวเลยทรงพระเจริญเลยอ่ะ อืมดีละ ไม่ต้องไปโปรดไปตั้งที นะ ช่วยกันเป็นเหมือนอะไรอ่ะเครื่องกรองพระ อุดหนุนพระดีๆ support พระดีๆที่ท่านทำงานเพื่อสังคมที่ท่านไม่ได้สนใจเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ พระเหล่านี้ควรกราบควรไหว้นะ พระที่น่าศรัทธาเนี่ยเราไม่ได้มาวัดกันที่สมณศักดิ์ชั้นยศนะคะ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติเกิดเรื่องแบบนี้ดีต่อไปพระหลายๆรูปจะได้จะได้ มีความจะได้มีหิริมีโอตัปปะ มีความกลัว มีความกลัว ไม่ลุ่มหลง ไม่ลุ่มหลงในยศในศักดิ์ไม่กล้าประพฤติไม่กล้าประพฤติผิด นะอย่าคิดว่าเออเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นอะไรแล้วใครเขาจะ ใครเขาจะจัดการไม่ได้ ไม่มีใครกล้า เสียหายหมดเลย มันเป็นความเสียหายนะดิฉันถึงบอกไงว่าการที่เราตัดเนื้อร้ายออกไปเนี่ยดี อย่าไปมัวแต่คิดว่าสาวไส้ให้กากินอยู่เลิกสักทีเธอไอ้วิธีคิดแบบว่า เห็นคนทำไม่ดีแล้วช่วยกันปกปิดไว้เพราะคิดว่าเป็นพวกกัน เออพวกมึงพวกกู คนกันเองอย่างเงี้ยอย่าเลยวิธีการคิดแบบนี้เห็นเนื้อร้ายต้องตัดทิ้งค่ะ เห็นเนื้อร้ายต้องจัดการ ถ้ายังเยียวยาได้ต้องช่วยกันเยียวยารักษาถ้ามันเกินที่จะเยียวยาจะรักษาแล้วต้องตัดทิ้ง เพราะไม่อย่างนั้นเนื้อร้ายมันจะลุกลาม กลายเป็นเนื้อเน่าทั้งหมด เนื้อร้ายบางส่วนยังดีกว่าเน่าทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นโบราณจะสอนเหรอว่าปลาตายทั้งตัวเหม็นทั้งข้อง เออเห็นปลาเน่าปลาตายเราต้องรีบ อ่ากำจัดต้องรีบจัดการถ้าเราปล่อยไว้ทิ้งไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวดีไม่ดีมันตายหมดเลยทั้งบ่อทั้งคลองเสร็จเลย เหมือนกันเห็นพระไม่ดีต้องรีบจัดการไม่ใช่มาพูดว่าโอ้ยรู้มานานแล้วบางเคส บางเคสค่ะมีหน้ามาพูดโอ้ยรู้มานานแล้วจังหวัดเนี้ยเขาปิดกันมาห้าปี ไม่มีเขาไม่ใช่เขาปิดเขารู้กันมาตั้งห้าปีแล้วแต่ไม่มีใครกล้าจัดการไม่มีใครกล้า นี่แหละ ไง สอบสวนกลางไง
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ผมบอกว่าแปลกๆนะครับก็จู่ๆก็มีการออกหมายจับสีกากอฟ นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับพระ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ รูป นะครับ เรื่องของเงิน นะ ซึ่งรอบนี้ตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็จัดการทั่วประเทศ ในขณะที่ เว็บไซต์ของ ทำเนียบรัฐบาลนะครับบอกว่าห้าศาสนาร่วมใจวทจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขึ้นมาอย่างกระทันหันเมื่อวันที่สิบห้า นะครับ สิบสี่นาฬิกากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนา ได้กำหนดจัดพิธีทางศาสนามงคลห้าศาสนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระราชสมภพ นะครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแพทองธารรวมพลังห้าองค์กรทางศาสนา แสดงความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ นะครับซึ่งศาสนาที่ว่าก็ยังมีห้าศาสนาได้แก่ศาสนาพุทธ นะครับศาสนาอิสลาม นะครับศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์แล้วก็ฮินดูแล้วก็ศาสนาซิกส์นะครับรวมทั้งหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องโดยมี ผู้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาผู้นำทางศาสนาศาสนิกชนนะครับเครือข่ายการศึกษาผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว ขณะเดียวกันนะครับ ก็มี การประกาศในราชกิจจานุเบกษายกเลิกพระบรมราชโองการสถาปนาตั้งสมณศักดิ์พระ แปดสิบเอ็ด รูป ราชกิจจานุเบกษานะครับได้มีการเผยแพร่ ยกเลิกพระบรมราชโองการสมณศักดิ์นะครับและพระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์ แปดสิบเอ็ด รูป เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่การประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสมณศักดิ์ และพระราชทานสมณศักดิ์ นะครับ ระบุว่าพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรามาธิบดี ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ์ นะครับ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์จำนวนสี่รูป และพระราชทานปริญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์จำนวนเจ็ดสิบเจ็ดรูป รวมทั้งหมด แปดสิบเอ็ดรูป ตามประกาศ พระบรมราชโองการจำนวนสองฉบับ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาส พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น บัดนี้ ทรงมีพระราชดำริว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวสื่อมวลชนเกี่ยวกับพระภิกษุ ซึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณะสารูป และพระราชาคณะทำผิดพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนได้รับผลกระทบต่อจิตใจเป็นอย่างยิ่ง จึงประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนา สมณศักดิ์และพระราชทาน สัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังกล่าว นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน เอาล่ะบางคนสงสัยมันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆอุ๊งอิ๊ง นะฮะ ก็ทำพิธีห้าศาสนาขึ้นมาโดยให้กระทรวงวัฒนธรรมทำ จู่ๆ อุ๊งอิ๊ง ก็ลงพื้นที่โคราชไปชักดาบ ใจย่าโม จู่ๆ ก็มีรายงานว่ามีการทำพิธีลับ สวดที่เรียกว่าอัยการศึกขึ้นมานะ ก่อนที่คนบางคนจะโผล่มาในงานแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีรายงานว่า ทักษิณก็จะไปงานของหลวงตามหาบัว อีก นะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ ถ้าคนทั่วไปไม่เข้าใจก็บอกว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่ดีนี่ จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องของพระ นะฮะก็ทำผิดก็ต้องได้รับโทษไป นะครับ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระบรมราชโองการยกเลิก การสถาปนา สมณศักดิ์พระแปดสิบเอ็ดรูปนั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ถ้าคุณสวนจำได้ฮะผมเคยมีการทำคลิปเรื่องหนึ่งว่ามีคนพยายามจะทำมูเตลูหรือไสยศาสตร์ โดย ให้พระในประเทศไทย นะครับเป็นคนดำเนินการ ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร นะครับและไม่ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นใคร แต่มีการจ้างกัน วัดละหนึ่งแสน ให้นักการเมืองไปจ้าง โดยผ่านผู้หญิง คนหนึ่งนะซึ่งเป็นสสด้วยนะเป็นคนไปจ้าง รู้สึกจะเป็นด็อกเตอร์ด้วย แล้วก็ผ่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปจ้าง จนเป็นที่มาของเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เพราะมีการพยายาม ที่จะทำมูเตลู ไม่ได้เล่ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยมนต์คาถา นะครับว่ากันอย่างนี้เลยนะครับที่ผ่านมา มีคนบางคนมีคนบางตระกูลไปทำพิธีถึงอินเดียและกัมพูชาหรือเขมร ถ้าใครจำได้ นะครับรอบนี้ก็วนมาที่เดิมเหมือนเดิม ลักษณะแบบเดิม นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าผมไม่แปลกใจเลยสำหรับผมผมเห็นปุ๊บโอ้รู้เลยเรื่องมันคืออะไรที่มายังไงอ๋อเกี่ยวข้องกับ พระบางรูป บางคนบางพวกบางกลุ่ม นะ และก็มีพระที่เป็นกุญสืออยู่กลางกรุงเทพมหานคร เป็นคนวางแผนให้โน่นนี่นั่นจะต้องทำโน่นนี่นั่น นะ แล้วก็เป็นที่มาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจริงนะ ถ้าเขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงก็ไม่เข้าใจเลย ผมก็ผู้ชม นะฮะชมเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เอามาสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์ให้กับหุ้นส่วนทราบ ผมเรียนว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้มันกำลังเข้าสู่จุดที่เรียกว่าไคลแม็กซ์นะหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับและรอบนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้บางคนถามว่า จะเกิดการรัฐประหารไหม บางคนตั้งคำถามว่าไม่เกิดไม่ได้แล้วรัฐประหารจะไม่มีแล้ว นะบางคนเกิดว่าคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองบางคนอ๋อไม่มีแล้วเป็นไปไม่ได้มันแตกกันยบยับไปแล้วนะ บางคนก็บอกว่านิติรัฐนิติธรรมกำลังเกิดขึ้น ผมเรียนนะทั้งสามทางเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะบางคนมันยึดประโยชน์ของประเทศชาติ ของเราหรือประเทศชาติของคนอื่นกันแน่ จนเป็นที่มาถูกแฉว่าเป็นการทรยศชาติของตัวเอง จับตามองให้ดีฮะมีคนพยายามทำมูเตลูกับประเทศนี้ นะครับกับสถาบันนี้ นะครับเพื่อทำให้ประเทศนั้นล่มจมมากกว่าเดิม พระวัดไหนก็ตาม นะครับที่กำลังฟังผมอยู่นะ จงรู้ไว้ว่า ท่านกำลังตกเป็นเหยื่อ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่ ใหญ่เพราะอะไร ใหญ่จนถึงขั้นมีพระบรมราชโองการยกเลิก การสถาปนาสมณศักดิ์ และพระราชทานสัญญาบัตรตั้ง สมณศักดิ์พระถึงแปดสิบเอ็ดรูป นะครับ วงการพระคงทราบกันดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ